หอยอยู่
ครับ
แต่เอาจริงๆแล้วคุณไทยกรบอกว่าคุณทักษิณเองยังคงมีคดีที่ค้างอยู่หลายปีด้วยใช่ไหมคุณไทยกรยังมีอะไรอยู่บ้างครับ
ใช่ครับครับ เอ่อถ้าเป็นคดีที่อยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลแล้วก็หนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นคดีความมั่นคง
อ่าอันนี้หลายคนยังจำได้เพราะว่าเพิ่งจะถูกแจ้งความดำเนินคดีจริงๆถูกแจ้งความนานแล้ว
ใช่ครับ
แต่เพิ่งจะขั้นตอนเดินเนี่ยเมื่อ
สิบ
ปลายปีที่ผ่านมาต่อเนื่องต้นปีนี้เอง
อ่าสิบเก้ากุมภาต้องไปรายงานตัวต่ออัยการแล้วก็อัยการก็สั่งฟ้อง
ฮะ
เดือนกรกฎาคมปีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณาต่อเนื่องน่าจะประมาณ สามสี่ นัดก็จบนะครับ
ครับอันนี้เป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองแต่ยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมคุณไทยกร
ครับ มีปปชสองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็เรื่องเหมืองที่ภาคใต้ ที่มีช่อฉนเรื่องอุปกรณ์ในการทำเหมืองเอาเข้ามาที่ผิดเป็นการ
เหมือง
ขับทำเหมืองแกเป็นผู้อำนวยการในการปราบแร่เถื่อนแกตั้งตัวเองตอนนั้นนะครับ
นานอย่างคุณไทยกรขออภัย
โอ้ก็ประมาณตอนแกเป็นนายก
รอบแรก
ครับตั้งแต่นู่นละสี่สี่สี่
โอ้โห
แล้วก็ ไอ้ที่ชัดเจนที่สุดก็คือประโยชน์ทับซ้อน ในขณะนั้นเนี่ย มีการอนุญาตให้สายการบินแอร์เอเชีย เข้ามาบินในประเทศไทย และ ผู้ถือหุ้นแอร์เอเชียในขณะนั้นคือบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นก่อนจะขายให้เทมาเซกถือหุ้นแอร์เอเชีย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาบินทับสายเส้นทางการบินของการบินไทย แล้วก็ปลดการบินไทยออกเอาแอร์เอเชียซึ่งชินคอปเป็นเจ้าของเพราะถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชินคอปก็เป็นของท่านนายกทักษิณไง
อ๋อ
ประโยชน์ทับซ้อนเรื่องอยู่ในปปช แต่ว่าดองมานานแล้วดองมาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
หมายความว่าทั้งสองเรื่องทั้งเรื่องเหมืองกับเรื่องแอร์เอเชียเนี่ยอยู่ในปปช
ครับ ครับจะหมดอายุความเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมพอจะจำได้นะเรื่องเหมืองนี่ผมผมขออภัยนะคุยกันนอกรายการยังจำไม่ได้แต่แอร์เอเชียจำได้
ครับ ครับ ครับ
ที่เขาบอกว่า ตอนนั้นนะเขาว่ากันคือจงใจ เอาเส้นทางการบินที่มีกำไรมีผู้โดยสารเยอะ
ของ ของการบินไทย
ให้กับแอร์เอเชีย
ครับ ให้ไม่ให้เปล่านะแต่แอร์เอเชียวันนั้นเป็นของบริษัทชินคอร์ปอเรชั่น ชินคอร์ปผู้ถือหุ้นก็คือครอบครัวชินวัตร
ครับ
และกับตัวแกด้วย
อ่าก็เป็นสองเรื่องที่ยังคงคาอยู่ มีการสอบสวนแต่ยังไม่คืบหน้าไปไหน
ครับจนจะหมดอายุความแล้ว
อีกปีหนึ่ง
ครับ
อ่าอีกปีหนึ่งจะหมดอายุความอันนี้ถือว่าเป็นวิบากกรรมไหมหรือว่าเฉยๆ
ครับ ครับ ก็ใครทำอย่างไรไว้ก็ได้อย่างนั้นแหละครับ
เป็น
คือถ้าแกสุจริตมันไม่มีปัญหาหรอกก็รู้อยู่แล้วว่าการบินไทยบินอยู่ถ้าแอร์เอเชียจะเข้ามา ก็เข้ามาสิครับก็ว่ากันไปแต่ทำไมก่อนเข้ามาชินคอร์ปอเรชั่นจึงต้องไปซื้อหุ้นให้เป็นหุ้นใหญ่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของ
แล้วตอนนั้นน่ะนอกจากแค่ที่เขาคุยกันว่า เส้นทางการบินที่นิยมคนผู้โดยสารเยอะได้กำไร
ครับ
รวมไปถึงหลุมจอดด้วยที่บอกว่าจะต้องจอดใกล้ที่สุดผู้โดยสารจะได้สะดวกที่สุดจะได้จองเยอะๆ
ใช่ครับ ครับ เขามองว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทของตนเอง เพราะบริษัทของตนเองในเวลานั้นเป็นเจ้าของแอร์เอเชีย
ครับเพราะฉะนั้นถ้านับนิ้วตอนนี้นะคุณทักษิณจะมีเรื่องคาอยู่เนี่ยก็คือ
สามเรื่อง
สามเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
แล้วก็แอร์เอเชีย
ครับแล้วก็ทุจริตเรื่องปราบเหมือง
แล้วก็ เหมืองแต่จริงๆเรื่องที่สี่ก็ที่เราคุยกันก็คือชั้นสิบสี่
ครับ แต่ชั้นสิบสี่นี่จะทำให้ ผู้นำทางจิตวิญญาณของ พรรคเพื่อไทยนี่ต้องตัดสินใจนะ
ทำไมอ่ะ
คือคนอย่าง นายกทักษิณของเหล่าลูกสมุนทั้งหลายนี่ แกไม่ยอมติดคุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไทยกรอย่าพูดอย่างนี้เขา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 ยังสามารถสู้ได้อยู่ถูกไหม
เอ่อ ถ้าศาล คือที่น่ากลัวที่สุดสำหรับ ทักษิณชินวัตรนะคือวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมกราเนี่ยศาลฎีกา ซึ่งได้รับหนังสือจาก ท่านอดีตสสชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยไปยื่นแกไปยื่นที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ลงตำแหน่งทางการเมืองกลับไปยื่นที่ประธานศาลฎีกาประธานศาลฎีกาได้เรียกประชุมและ จะมีคำสั่งในวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมว่าจะรับไต่สวนเรื่องนี้ไหม
อุ้ย วันนี้ยี่สิบสาม
ครับอีกสี่วัน
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกสี่วันเองนะ
ครับถ้ารับ ก็จะมีการตั้งคณะผู้พิพากษาขึ้นมาเพื่อไต่สวนเรื่องนี้ อำนาจของศาลก็คือการเรียกมัน มันจะเร็ว ในกระบวนการหนึ่งเมื่อถ้ารับไต่สวนนะ ก็ต้องออกคำสั่งศาลไปที่ โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ให้เอา มา
เวชระเบียนเวชระเบียนที่ตอนนี้เขาขอกันอยู่เนี่ยอ่า
เวชระเบียนมา อ่า ครับสองออกคำสั่งไปที่ปปช ให้ปปชเอาการสอบสวนทั้งหมดมา
อ๋อที่ตอนนั้นขอไปทั้งอัยการสูงสุดขอไปทั้งอะไรนั่นสารพัดอ่ะ
ครับ อำนาจศาลเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดขัดคำสั่งศาลนี่คือเอาไปติดคุกไง
ครับ
อืมละเมิดอำนาจศาลเนี่ย
แล้ว อ่าเมื่อกี้โรงพยาบาลตำรวจปปชกรมราชทัณฑ์ด้วยไหม
ก็สามารถออกได้หมดครับออกได้หมดแล้วก็เอาเอกสารมาดูเสร็จแล้วก็กำหนดว่าจะเรียกพยานบุคคลมายืนยันไหม
ทั้งหมดเลย
พยานบุคคลก็จะมีกรมอธิบดีหมออะไรพวกนี้นะตามที่ถูกสอบสวนนั่นแหละหรือแม้กระทั่งตัวนายแพทย์ ขบวนการมันไม่นานถ้ารับ คุณทักษิณแกก็ต้องรู้ว่าจุดหมายปลายทาง ก็คือมันไม่ถูกต้องมันไม่ได้ป่วยจริงมันเป็นการป่วยทิพย์มันไม่ปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองร้อยสี่สิบหก ซึ่งแม้กระทั่งมีนายกสภานายกสมาคมทนายความมาแย้งว่ามันต้องใช้พระราชบัญญัติราชทัณฑ์ซึ่งมันคนละเรื่องกันนะครับมันมันคนละวิธีการกันเลย
อ่ะนี่จึงเป็นสาเหตุให้คุณไทยกรพูดเมื่อกี้ว่าคุณทักษิณต้องตัดสินใจ
คือถ้าวันที่ยี่สิบเจ็ด มกราคมเนี่ย ถ้าประเทศไทยเนี่ย มีบุญนะ เราก็จะเลือกเดินไปตามกระบวนการยุติธรรมคือฟื้นศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมเพราะวันนี้มันเสียหายมากครับเพราะคนไม่เชื่อกระบวนการยุติธรรมคนไม่เชื่อตำรวจคนไม่เชื่ออัยการคนไม่เชื่อเพราะแม้แต่คำพิพากษาของศาลยังกลายเป็นกระดาษชำระได้เลย
อ่ะ คือคือคือเราก็ต้องเราก็ต้องสองข้างนะข้างหนึ่งถ้ารับคุณไทยกรบอกประเทศไทยก็โชคดีเริ่มกระบวนการไต่สวนแต่ทางฝั่งคุณทักษิณเขาก็ต้องสู้เต็มตัวอยู่แล้วนะว่าเขาก็
ครับ ครับ คือในข้อเท็จจริงเนี่ยต้องยอมรับว่าแกสู้ไม่ได้อยู่แล้วเรื่องนี้
ครับ
ถ้าแกป่วยจริงเวชระเบียนมันต้องออกมายืนยันแล้วนี่มันไม่มีการรักษาไงเวชระเบียนตั้งแต่คุณกินยาพารากี่เม็ดยาแก้ปวดยาอะไรมันไม่มีไงครับ
เอาแต่แต่
ครับ
แพทยสภาเองก็บอกนะว่าได้มาแล้วเหมือนกัน
กก็ได้มาตอนรับตัวไง
บางส่วน
เออแต่ว่าตอนรักษาไงคือการอยู่นอกโรงพยาบาลประธานการอยู่นอกเรือนจำมันต้องอาการวิกฤต
อ๋อ อ่า
เออและเป็นโรคที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้ มันไม่มีหลักฐานยืนยันว่าวิกฤตและ โรคอะไรที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้มันไม่มีไง
ครับ เพราะฉะนั้นยี่สิบเจ็ดมกราคุณไทยกรบอกว่าเป็นจุดเป็นจุดหักเหเลยจุดสำคัญเลย
ครับถ้าศาลรับไต่สวนเรื่องนี้ยิ่งจะทำให้เรื่องที่ข้าราชการทั้งสิบสองคนนี่ขอเป็นพยานแล้วจะซักทอดว่าใครเป็นคนสั่งการเขา คนที่สั่งการข้าราชการได้ สั่งอธิบดีได้ก็มีปลัดและรัฐมนตรีผมถึงบอกว่าไม่รอดไง
โอ้โหเอาล่ะ
เออและทีนี้หนักกว่านั้นอีกนะ คุณทักษิณจะต้องถูกคดีฐานะสนับสนุนให้เจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็คือสนับสนุนให้รัฐมนตรีสั่งปลัดปลัดมาสั่งอธิบดีไงและนายกยิ่งนายกแพทองธารเจออีก ร่วมกันปกปิดข้อมูลอันเป็น อันสำคัญไงก็ไปเยี่ยมทักษิณบอกว่าทักษิณป่วยวิกฤต ไม่บอกไง
อ่ะเอานะคุณผู้ชมไล่เรียงกันเสร็จเรียบร้อยยี่สิบเจ็ดมกราคืออีกสี่วันนะถ้าในฝั่งของคุณไทยกรคณะหลอมรวมประชาชนคนที่ไม่เห็นด้วยหรือคนที่ไม่เชื่อเขาก็จะคิดแบบนี้ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็อย่างที่บอกเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเขาก็พยายามจะสู้ของเขาล่ะแต่ทีเนี้ย
ครับ
ผมจึงจะถามคำนี้ว่าการไปยื่น
ครับ
ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานซืนนี้
ครับ
ชุดใหญ่เลย
ครับ
มีทั้งพันธมิตรคปทกปปส มีทั้ง สารพัดเลยทุกแม่น้ำไหลรวมกันเนี่ยนปช ถือว่า นับสตาร์ทแล้วสำหรับการลงถนนไหม
มันมันเป็นเรื่องของความรู้สึกระหว่างพี่น้องประชาชนที่อยากให้กฎหมายเป็นกฎหมายไงมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณทักษิณนะถ้าคุณทักษิณปฏิบัติตามกฎหมายปฏิบัติตามหมายขังของศาลแล้วอยู่ในเรือนจำหรือไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย เรื่องนี้จะไม่เกิดเลยครับ
ยี่สิบเจ็ดมกรา
ครับ
มีสองอย่างละอย่างแรกศาลรับ
ครับ
กับอย่างที่สองศาลไม่รับ
ถ้าศาลไม่รับก็เตรียมยกประเทศนี้ให้กับทักษิณ เอาก็บุคคลที่สามารถอยู่เหนือคนทั้งปวงอยู่เหนือกฎหมายอาญาอยู่เหนือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองอยู่เหนือทุกอย่าง อยู่เหนือฝ่ายบริหารอยู่เหนือฝ่ายนิติบัญญัติ ทักษิณก็จะต้องได้รับการสถาปนาเป็นผู้ปกครองประเทศไงทีนี้
อันนี้อันนี้อันนี้เข้าใจแต่ว่าผมกำลังจะถามงี้เพราะอันนั้นเนี่ยเรากำลังบอกว่าเขาเขาเขามีอิทธิฤทธิอิทธิเดชเดี๋ยวทางเขาจะชี้แจงยังไงค่อยว่ากันแต่ผมกำลังจะถามว่าถ้าศาลไม่รับ ถือว่าความชอบธรรมในการชุมนุมจะหมดไปไหม
มันยิ่งทำให้พี่น้องประชาชน <laughs> ทนไม่ได้สิ คือคนนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในโลกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้คนทั้งหมดนะเขาทำสถิติมานะครับ ในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของแต่ละประเทศประเภทพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ใช้เพียงแค่สามเปอร์เซ็นต์
คือไม่ต้องมาเจ็ดสิบล้านไม่ใช่
เออสามเปอร์เซ็นต์ผมบอกว่าในกรณีของคุณทักษิณไม่ต้องถึงแสนหมื่นก็ อยู่ไม่ได้แล้วรัฐบาลนี้
ไม่คิดว่าเป็นการ ละเมิด ดุลพินิจของศาลนะผมผมใช้คำนี้ว่าเพราะศาลไม่รับไงผมถึงย้ำว่าถ้าศาลไม่รับแปลว่า
เราก็ต้องดูเหตุว่าศาลไม่รับด้วยกรณีอะไรแต่มันยิ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนหมดที่พึ่ง ถ้าประเทศนี้ไม่มีกฎหมายประเทศนี้ไม่มีขื่อไม่มีแปรเป็นเรื่องของกฎกูเป็นเรื่องผู้อยู่เหนือ กฎหมายทั้งปวง ก็เหลือเฉพาะประชาชนนี่แหละประชาชนถึงจะ ลุกฮือกัน
อ๋อกลับกลายเป็นว่าถ้าศาลไม่รับไม่ใช่เป็นการการันตีว่าบริสุทธิ์ในในในสายตาคุณไทยกร
เอาก็ก็กฎหมายไม่ไม่มีคนรักษากฎแล้วนี่ครับ
อาจจะคาใจกว่าเดิมแต่ถ้ายี่สิบเจ็ดนี้ศาลรับอันนี้สิจะทำให้ม็อบลดพลังลงไหม
อ่า เออก็ ดูว่า ขบวนการในการพิจารณาเป็นอย่างไร
อ่า
รวดเร็วไหมจะทำให้คนรู้สึกสบายใจขึ้น